หนูชื่อพลอยนะคะ ชื่อพลอยใส แต่ใครๆก็เรียกว่าพลอยเฉยๆค่ะ หนูอายุ 19 ปี และตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านของเพื่อน เราสองคนตกลงกันว่าจะหารค่าเช่ากัน แต่ว่าจู่ๆ กิ๊กเพื่อนของพลอย เธอกลับพาผู้ชายเข้ามาอยู่ด้วย พี่วิทย์เป็นแฟนใหม่ของกิ๊กค่ะ นี่ยายกิ๊ก แล้วเราจะอยู่กันยังไงเนี่ย เอาน่า ทำไมจะอยู่ไม่ได้ล่ะ ห้องพักเราใหญ่ขนาดนี้ แล้วห้องนอนก็มีตั้ง2ห้องด้วย แกจะกลัวอะไร ลำพังฉันไม่กลัวหรอกนะ แต่ว่าเกรงใจแฟนของแกหรือเปล่า และเขาก็ไปทำงานด้วย เขาโตแล้วนะ ไม่ใช่เด็กๆเหมือนเรา แกเนี่ยนะเด็ก แกนะจะ20แล้วไม่เด็กแล้วจ้า แล้วนี่ไม่ต้องคิดมาก กลับไปนอนห้องเดิมเลยไป เดี๋ยวฉันจะนอนห้องนี้กับพี่วิทย์ คืนนี้เขาจะย้ายมาอยู่กับฉันแล้ว กิ๊ก ผู้หญิงเปรี้ยวซ่า ที่ชอบแต่งตัววับวับแบมแบม เธอเป็นคนที่สวยเซ็กซี่มากๆ และเราสองคนก็เรียนที่มหาลัยด้วยกัน จนสุดท้ายก็ drop เรียนเพื่อมาทำงานพาร์ทไทม์ เพราะกิ๊กกับพลอยรู้สึกเบื่อค่ะ เอาจริงๆ พลอยก็ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยอะไรหรอกนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะดูเกรงใจมากกว่า จะถามว่าเรียบร้อยไหม ไม่เลยค่ะ พลอยเป็นคนลุยๆ ส่วนกิ๊กเป็นคนแซ่บๆ เราสองคนรู้จักกันมาตั้งแต่เรียนมัธยมปลาย และก็มารู้จักกันอีก เริ่มเข้ามหาลัย สนิทกันมากที่สุดเลยค่ะตอนนี้ กิ๊กพาพี่วิทย์เข้ามาอยู่ที่ห้องของเรา รั้วบ้านที่ห่างกันกับบ้านข้างๆไม่มากนัก ทำให้เราสองคน สามคนสิคะ ตอนนี้มีพี่วิทย์มาอยู่แล้ว เราสามคนดูเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ พลอยเจอกับแฟนกิ๊กครั้งแรก หัวใจหล่นไปอยู่ตาตุ่มเลยค่ะ พี่วิทย์หล่อมากๆ หล่อเท่ นิ่ง ผมยาวประบ่า แล้วก็มัดไปข้างหลัง โชว์จมูกสันโด่งของเขาและใบหน้าเรียวๆ ผิวเข้มๆ คิ้วดกๆ ดูเท่ไม่เบาเลยค่ะ นี่อย่าพลอย แกแอบมองแฟนฉันอยู่นะ นิดหน่อยนะ กิ๊กสะกิดเล่นๆ พลอยเองก็รู้ค่ะ ว่ากิ๊กเป็นคนนิสัยแบบนี้ ไม่รู้ว่าคนนี้เธอจะจริงจังอีกหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาก็คบๆเลิกๆอยู่แบบนี้ เป็นเรื่องปกติไปแล้ว นี่พลอยค่ะพี่วิทย์ ส่วนนี่พี่วิทย์ กิ๊กเป็นคนแนะนำให้เราสองคนได้รู้จักกัน พี่วิทย์ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขาเป็นนักดนตรีค่ะ มีหน้าล่ะ ถึงได้หล่อได้เท่ แล้วก็ไว้ผมยาวแบบนี้ สเปคของกิ๊กมันล่ะค่ะ หลังจากที่พี่วิทย์เข้าไปรอในห้องเพื่อจัดของเรียบร้อยแล้ว และกิ๊กก็ออกมาที่พลอยค่ะ นี่ กิ๊กเธอไปเจอพี่เขาที่ไหนเหรอ ก็เจอที่ผับไง จะให้ฉันเจอที่ไหนล่ะ ที่วัดหรือไงล่ะ ฉันก็แค่ถามดูเห็นหล่อดี ไม่มีเมียแน่นะ นี่แก จะถามหาเมียทำไม มีแล้วทำไมล่ะ แซ่บจะตาย ฉันรู้นะว่าเธอไม่สนอะไรจริงๆ แต่คนเนี้ย เธอจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นพามาอยู่ที่ห้องด้วย ถ้าไม่อยู่ที่ห้องจะให้ไปอยู่ที่ไหนล่ะ เราสองคนอยู่ที่ห้องด้วยกัน จะได้มีเวลาด้วยกันไง ฉันไปผับ พี่เขาไปเล่นดนตรี เหมาะสมก็จะตาย กิ๊กพูดแบบนั้นแบบไม่แคร์สื่อเลย และนั่นก็เป็นสไตล์ของเธอ ตอนนี้เธอก็ขอกลับไปที่ห้อง เพื่อไปบรรเลงเพลงรัก กับคนรักของเธออยู่ค่ะ เสียงโทรศัพท์ของพลอยดังขึ้น เป็นต้นน้ำ เพื่อนที่สนิทที่สุดของพลอยโทรมา และก็ดูเหมือนว่าเพื่อนสนิทที่เราใช้เรียกกันนั้น มันจะมีคุณค่าและสำคัญมากกว่านั้น พลอย อยู่ไหนเหรอ อยู่ที่ห้อง มีอะไรเหรอ มาหาเราได้ปะ มีอะไรอีกล่ะ เราเหงาอยู่คนเดียว เบื่อมาก ก็ได้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ แล้วก็ไม่ต้องบอกกิ๊กมันล่ะ รำคาญมันพูดมาก ไม่ต้องบอกอะไรล่ะ ไม่ต้องรู้หรอกลายนั้นน่ะ เขาเอาแฟนมาอยู่ด้วยที่นี่แล้ว ฮะ อะไรนะ เสียงต้นน้ำสะดุ้งขึ้นมา แล้วนี่จะตะโกนทำไมเนี่ย แค่ตกใจ กิ๊กพาผู้ชายมาอยู่ที่ห้องเหรอ แล้วพลอยอยู่ยังไงล่ะ ก็อยู่คนละห้องไง แต่นั่นมันบ้านหลังเดียวกันนะ มันก็ใช่แต่มันคนละห้องนอนป่ะ ถ้าไม่อย่างนั้น เดี๋ยวต้นไปหาพลอยดีกว่า พลอยอยู่ตรงนั้นนะไม่ต้องมาแล้ว เดี๋ยวต้นไปเดี๋ยวนี้ ไม่ทันได้พูดจบ ต้นก็วางสาย และไม่ถึง20 นาที เขาก็มาโผล่ที่บ้านพักของเราสองคนแล้วค่ะ ต้นน้ำเดินดุ่มๆเข้ามาในบ้านโดยที่ไม่สนใจใครเลย สายตาของเขาหันไปมองกิ๊กกับคนรัก อ้าวต้น มาได้ไงเนี่ย นั่งรถมา ฉันรู้แล้ว แล้วทำไมถึงคิดมาล่ะ อ๋อ รู้ยี่พลอยไม่ไปหา ฉันว่าจะไปแล้วนะ แต่ว่าต้นมันจะมาเองอะ พลอยพูดออกไปแบบนั้นทำให้ต้นเดินเข้ามานั่งข้างๆพลอย สวัสดีครับ อ๋อ นี่พี่วิทย์นะ แฟนฉันเอง พี่วิทย์คะ นี่ต้นน้ำค่ะ เป็นเพื่อนของเราสองคน สวัสดีนะฮะ ทั้งคู่ทักทายกัน และต้นก็ลากพลอยออกมาที่นอกบ้าน มีอะไรเหรอต้น ผู้ชายมาจากไหนเนี่ย หล่อไม่เบาเลยนะ เห็นไหมล่ะ นายเองเห็นก็รู้สึกว่าหล่อใช่ไหม พลอยกอดอกแล้วเชิดหน้าเพื่อถามต้นน้ำ ฉันไม่ได้ตาถั่วนะ จะได้ดูไม่ออกว่าใครหล่อ ว่าใครไม่ได้เรื่อง ว่าแต่หล่อแบบนี้ เธอจะทนไหวได้ไงฮะ นี่นาย นายเห็นฉันเป็นคนยังไงฮะ ก็ไม่เห็นเป็นยังไงนะ ที่ผ่านมา มันก็มีคำตอบอยู่แล้วว่าเธอเป็นคนยังไง ต้นน้ำ นี่นายกำลังหาเรื่องฉันใช่ไหม กวนประสาทฉันหรือไง นายก็รู้ว่าฉันกับนายเป็นอะไรกัน ก็ถึงบอกไง ว่าเธออาจจะหวั่นไหวก็ได้ เหมือนที่เธอหวั่นไหวให้กับฉันไง นี่ ฉันคบกับนายเพื่อแก้ขัดต่างหากล่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรก็อย่าพูด ก็ได้ก็ได้ ฉันจะเชื่อก็ได้ว่าเธอคบฉันเพราะแก้ขัด ถ้าอย่างนั้น ฉันขอเธอไปแก้ขัดคืนนี้หน่อยได้ไหม ไหนๆก็มาแล้ว คำพูดของต้นน้ำทำให้พลอยยิ้มกลิ่ม เธอรู้สึกว่าเมื่อเธออยู่ใกล้ต้นน้ำ ถึงปากจะบอกว่าเขาเป็นคนแก้ขัด เป็นผู้ชายที่คบคู่ไปด้วยกัน เพราะไม่มีความหวังอะไรมาก แต่สุดท้ายลึกๆแล้ว เธอรู้สึกขาดเขาไม่ได้เลยค่ะ พลอยใส่กับต้นน้ำกลับไปที่ห้องของต้นน้ำเพื่ออยู่ด้วยกันจนถึงรุ่งเช้า ฉันต้องรีบกลับแล้ว เดี๋ยวยายกิ๊กจะสงสัย พลอยรู้สึกตัวก็รีบเก็บเสื้อผ้า เดี๋ยวเลยนะหยุดเลย ลืมไปแล้วเรื่องไงว่ายายกิ๊กมันอยู่กับใครอยู่ มันอยู่กับแฟนมันอยู่นะ อ๋อย ฉันลืมไปเลย ฉันลืมไปว่ายายกิ๊กอยู่กับพี่วิทย์ แล้วนี่ฉันทำยังไงดีเนี่ย ฉันรำคาญปากยายกิ๊กมากเลย ถ้ารู้ว่าฉันอยู่กับนายที่นี่ เธอก็แค่พูดความจริงไง บอกยายกิ๊กไปว่าเธอเองก็ขาดฉันไม่ได้เหมือนกัน แค่บอกว่าแก้ขัดนะ ไม่มีใครเขาเชื่อเธอหรอกนะ เพราะเธอเองนะหลงเสน่ห์ฉันเข้าแล้ว ต้นน้ำ ฉันเคยบอกนายหรือว่าฉันหลงเสน่ห์นาย ฉันอยู่กับนายเพราะอะไร ฮะ เดี๋ยวนายมีแฟน ฉันมีแฟนทุกอย่างมันก็จบ โอเคไหม คำพูดของพลอยใส ทำให้ต้นน้ำสตันไปนิดนึง เธอรู้สึกว่าเขาแคร์ความรู้สึกของเธอ และเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาเธอพูดแบบนี้ เขาต้องดูเสียใจและน้อยใจด้วย และเธอเองก็มาเสียใจทีหลังที่พูดแบบนี้เหมือนกัน หลังจากที่พลอยกลับมาที่บ้าน กิ๊ก ก็หลับอยู่ ส่วนพี่วิทย์ก็หลับอยู่ในห้อง นี่ยายกิ๊ก มานอนอะไรตรงนี้เนี่ยทำไมไม่เข้าห้องฮะ โอ๊ย ฉันจะบ้าตาย เมื่อคืนฉันแทบไม่ได้นอนเลยต้องขอออกมานอนข้างนอกเนี่ย ตายแล้ว นี่ถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พลอยใสถามกิ๊กเพื่อนสนิท เพราะคิดว่าพี่วิทย์ต้องเล่นบทรักที่หนักหน่วงแน่ๆ จนทำให้กิ๊กต้องออกมานอนข้างนอกแบบนี้ ก็นิดหน่อยนะ ก็อย่างว่าแหละเพิ่งมาอยู่ด้วยกัน งั้นเธอก็รีบกลับเข้าไปนอนเลยไป มานอนตรงนี้ร้อนจะตาย ไปเปิดแอร์นอนในห้องเลย แล้วนี่กี่โมงแล้วเนี่ย กิ๊กถามเพื่อน จะ6 โมงแล้ว ตายแล้ว พี่วิทย์ต้องไปทำงานนี่ งั้นแกก็รีบไปปลุกเลยไป พลอยใสรีบไล่กิ๊กและเธอก็รีบวิ่งเข้าไปในห้อง เพื่อปลุกแฟนให้ลุกไปทำงาน คืนนี้เธอจะไม่ออกไปเที่ยว เพราะเธอรู้สึกเหนื่อยและเพลียมากๆ วันนี้เธอหยุดเที่ยวได้สักวันเลยนะ เก่งจัง ฉันขอหยุดบ้างเหอะ ทั้งวันฉันแทบคลานเลยนะเธอรู้ไหม กิ๊กพูดทำให้เพื่อนหัวเราะลั่นบ้าน นี่เธอไม่ต้องมาหัวเราะฉันเลยนะ เธอเองก็เหมือนกัน หายไปทั้งคืนเลยนะ กว่าจะกลับมาได้ นี่ก็6 โมงแล้ว คำพูดของกิ๊กทำให้พลอยเงียบ เห็นไหม พอฉันพูดกับ แกก็เงียบทุกที บอกฉันมาดีกว่าว่าแกกับต้นน้ำนะแอบกิ๊กกัน ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ก็แค่คู่นอน พลอยใสยืนยัน แต่กิ๊กไม่เชื่อ เพราะที่ผ่านมาทั้งคู่ดูหึงหวงกันมาก จนทั้งสองคนไม่สามารถที่จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนได้เลย ยิ่งต้นน้ำกิ๊กยิ่งมั่นใจว่าเขารักพลอยมากๆ แต่พลอยนี่สิ ปากแข็งไม่เลิก และยังไม่ยอมรับ ว่ารักผู้ชายอย่างต้นน้ำเข้าแล้ว ในขณะที่พลอยใสและกิ๊กและพี่วิทย์ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียว พลอยเธอก็รู้สึกประหม่าจนเธอตัดสินใจมาขออยู่ที่ต้นน้ำ ฉันขอโทษนะ ที่มารบกวนนายที่นี่ ไม่เป็นไรหรอก เก็บเสื้อผ้าเข้าตู้ฉันสิ พลอยใสตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าเข้าตู้ของชายหนุ่ม และก็มาล้มตัวลงที่เตียงนอนของเขา โดยมีต้นน้ำอยู่ใกล้ๆอย่างรู้สึกห่วง ทำไมถึงออกมาล่ะ กลัวทนซิกแพคของพี่วิทย์ไม่เห็นไม่ไหวหรือไง จะบ้าหรือไงล่ะ ใครจะบ้าไปมองผู้ชายของเพื่อน ฉันแค่ไม่อยากอยู่เป็นก้างขวางคอพวกนั้นต่างหากล่ะ ผู้ชายอะไรอึดเป็นบ้า แล้วเธอไม่ชอบเหรอ นี่ วันๆจะทำแต่เรื่องแบบนั้นได้ยังไงกัน ก็ต้องทำงานบ้างปะ แต่พี่วิทย์เขาก็ทำงานนะ ก็จริง สงสัยจะดื่มหนักไปหน่อย ก็เลยอึดมั้ง พลอยใสเอ่ยแบบนั้นพร้อมกับยิ้มให้ต้นน้ำ และเขาก็ยิ้มตาม คืนนี้เธอได้นอนอยู่ที่ห้องเขาเป็นตัวเป็นตนสักที เกือบ1 อาทิตย์เต็มที่เธอยังใช้ชีวิตอยู่ที่ห้องของเขา โดยที่ไม่รู้สึกอยากเดินออกมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่ ต้นน้ำ อะไรเหรอ เขาหันมาในขณะที่ทำงาน ต้นน้ำทำงานฟรีแลนซ์ทำให้เขาสามารถมีเวลาอยู่กับเธอได้ตลอดเวลา ส่วนเธอก็ทำงานเป็นรับจ้างทั่วไป ซึ่งเป็นรับจ้างออนไลน์ในขณะที่เธอเป็นคนถนัดแบบนี้ ฉันมาอยู่ที่นี่กับนาย นายรำคาญปะ ก็ไม่นี่ เธอทำตัวไม่น่ารำคาญเท่าไหร่ ถึงจะรำคาญยังไงฉันก็ทนได้ นี่ต้นน้ำ ฉันถามนายตรงๆนะ ก็ฉันก็ตอบตรงๆนี่ไง ฉันไม่เคยรำคาญเธอเลยนะ เธอจะอยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปีหรือว่าตลอดไปก็ได้ แล้วถ้าต่อไป นายมีแฟนล่ะ ฉันจะอยู่ได้ยังไง ทำไมจะอยู่ไม่ได้ล่ะ แล้วนายจะให้ฉันอยู่ในฐานะอะไรล่ะ นี่ พลอย ฉันกับแกคบกันมากี่วัน กี่ปี กี่เดือน แกจำได้ไหม ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ4 ปี 5 เดือน 12 วัน ดูสิ เธอจำแม่นขนาดนี้ เธอไม่รู้ตัวเหรอ ว่าเธอรู้สึกยังไงกับฉัน อะไรนะ เธอไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่าเธอขาดฉันไม่ได้เลย และฉันก็ขาดเธอไม่ได้ เพราะฉะนั้น ฉันจะไม่ยอมมีใคร เพราะฉันมีเธอเต็มข้างในฉันแล้ว ทำไมเธอเข้าใจไหมที่ฉันพูด นายหมายถึง นายชอบฉันเหรอ หมายถึงชอบแบบผู้หญิงผู้ชายชอบกันเนี่ยนะ ฉันแสดงออกขนาดนี้แล้ว เธอยังไม่รู้เหรอ หรือจะให้ฉันคุกเข่าขอเธอแต่งงานเลย แต่ฉันไม่กล้าทำแบบนั้นหรอกนะ ฉันกลัวว่าเธอจะปฏิเสธ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เป็นเพื่อนกัน แต่ฉันว่า ถ้านายลองดูก็ไม่ได้เสียหายนะ เผื่อว่าฉันจะเก็บไปทบทวน เพราะฉันเองก็รู้สึกว่าฉันขาดนายไม่ได้เหมือนกัน อย่างที่นายพูดเลยล่ะ อะไรนะ หมายความว่า เธอเองก็รักฉันใช่ไหม แล้วนายจะให้ฉันเรียกว่าอะไรล่ะ มีปัญหาฉันก็คิดถึงนาย มีความสุขฉันก็คิดถึงนาย ดีใจเสียใจฉันก็คิดถึงนายก่อนเพื่อน แล้วนายยังเป็นคู่นอนให้ฉันอีก ฉันจะเรียกนายว่าอะไร ถ้าไม่ใช่คนที่ฉันอยากอยู่ด้วยตลอดชีวิต พลอย ฉันรักเธอที่สุดเลย งั้นเราแต่งงานกันนะ ต้นน้ำดึงพลอยเข้ามาสวมกอดทำให้เธอพยักหน้า และตอบตกลงแต่งงานกับเพื่อนสนิทคนนี้ คำว่าเพื่อนสนิทและรู้ใจและไม่เคยจากไปไหนเวลาเธอเจ็บปวดหรือว่ามีปัญหาทำให้หล่อนตัดสินใจแต่งงานกับผู้ชายที่เธอคิดว่าใช่อย่างต้นน้ำค่ะ